เมื่อเช้ามืดวันที่ 21 ธันวาคมนี้ เจ้าหน้าที่ทหารกองร้อยทหารม้าที่ 4 หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพ กองกำลังผาเมือง ได้ยิงปะทะกับขบวนการขนยาเสพติด บริเวณเส้นทางสวนส้มปืนใหญ่ ตำบลม่อนปิน อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ชายแดนไทยเมียนมา หลังจากเจ้าหน้าที่ได้ลาดตระเวน และไปพบกลุ่มคนแบกกระเป๋าเป้เข้ามายังฝั่งไทย หลังจากยิงปะทะกันอยู่พักใหญ่ เจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัย ส่วนคนร้ายวิ่งหลบหนีเข้าป่าไปได้ จากการตรวจสอบจุดปะทะ พบเป็นไร่ข้าวโพด และพบกระเป๋าเป้สีเขียวตกอยู่จำนวน 3 ใบ ภายในมียาเสพติดประเภทยาบ้ารวมกันประมาณ 300,000 เม็ด จึงได้ตรวจยึดไว้เป็นของกลาง และวางกำลังสกัดกั้นอย่างเข้มงวดต่อไป